Show me what you got. Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah.
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Show me what you got.
Show me what you got.
Yeah. ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ส่ง demo เข้ามามีอยู่กี่คนนะ
ร้อยประมาณ130นะครับตอนแรก 123แต่ก็ตกหล่นไปนะครับก็รวบรวมสุดท้ายก็ได้ประมาณ130คนนะครับผม
100 130 คนก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของพวกเรา
ไม่คิดว่าจะถึง100นะครับตอนแรก
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็วันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้เราจะมา
เราจะมาจับฉลากในรอบแรกนะครับผม32คนครับ
จับฉลากกันแล้วก็จับแล้วก็เหมือนกับเจอกันปกติก่อนเจอกันปกติแล้วให้กรรมการตัดสิน
รอบแรกนะครับก็ปกติก่อนนะครับ
ให้กรรมการตัดสินเข้ารอบ 16 คนกัน
แล้วก็กติการอบต่อๆไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
เราจะยังไม่บอก
ล้นกันต่อไปนะครับสนุกแน่สนุกแน่
มันเป็นุความลับเป็นความลับ กติการอบ 32 คนเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันเลือกบีทกันได้ตามสะดวกเลยโอเคไหมครับแล้วก็จะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรา Cutie zecret ผลิตภัณฑ์เสริมความงามเป็นบางทีสกัดเข้มข้นนะครับ
ตามใจชอบ สไตล์ใครสไตล์มันเลย นะครับ <laughs> อ่าฮะ
ต้องพูดสปอนเซอร์ของเราลงไปใน track เพลงตอนจบใช่ไหม
ได้เลย
ตอนจบเพลงฮะโอเคเรามาจับฉลากกันเลยไหม
โอเค มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้เจอกัน
เราจะผลัดกันจับฉลาก
คู่แรกของเราและคนแรกที่เข้ารอบ
จับก่อนคนแรกตัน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 โอ้ lucky number 111เลขสวยคนนี้ Sky Chain
โอ้
Sky Chain
กูคิด rhyme all day all night มือถือไม่ใช่ป่าตวาดมาเฟียพวกกู ready for fight บอกผ่านเพลงไม่ติดประกาศกูจับประกาศจะหลดกระดาษไอ้พวกขี้กากอย่าสบประมาท
สกายเชนนะครับจะพบกับ
พบกับพับกบ
กบพบกับโอ้โหคนนี้นะครับ แบ็กซัน
อาทิตย์ดำมืดดวงอาทิตย์ดำมืด
ยา
รามมึงไว้ชี้ชัดตรรกะไม่กี่ประโยชน์เป็นตัวประกอบไปชี้วัดสบกันมาแทบตายคงเห็นแค่ควายมาพร่ำเพ้อวงการไม่ดีอยู่แล้วไม่ต้องยื่นหน้ามึงมาเสนอทิศเป็นประจำว่าหนทางช่างยาวไกลไต่ต้องวิเคราะห์คำให้ดูกล้าทำจะนั่น
ยา
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
ต่อไปคนต่อไป
หมายเลข66 KP
ยา
KP KP
มึงไม่ต้องนับแค่ทิกทอกบอมแม่งให้ราบคาบปลาแม่งให้โลกรับทราบรามกูมันอำมหิตกระทืบมึงไม่ให้เหลือภาพมึงมัน Rap ไอซิสกู Rap รัสเซียมึงอยากคิดภาพเหิมก็ไม่ดูเงาหัวกู
คนนี้ออกแนวแบบสายโหดออกแนวแบบสายแบบ
เจอกับคนนี้ครับผม1
อารมณ์แบบเถื่อนๆ
2 3 สโตเนอร์
คนเนอร์
ยา
แผลนิสัยเสียสันดานเชี่ยถ้าเจอมึงกูเมินหนีเมียมึงเขาบอกว่าเงียเลยเรียกให้กูไป
คนนี้ออก
burn หีจริงๆไม่อยากทำแต่เมียมึงอ่อยเลยเอาหน่อยเบ้าหน้าพอดีหมัดระวังมึงจะโดนต่อย
คนนี้ออกมาแนวแบบสายเมาเมา
อ่าฮะ
สายเมาเมาพี่เยอะพี่เยอะ พี่เยอะ
<laughs> ของดีของเราดี
มาคนต่อไป
คู่ที่สามนะครับ
คู่ที่สามอ๋อหมายเลข91กูโค
อยากดังหรือว่าทำเพราะกำไรแรปเปอร์ตัวจริงเขาทำกันด้วยใจส่วนมึงนั่นน่ะเหรอทำเพลงว่าอยากเหมือนใคร คิดว่าแรปเปอร์เป็นกันง่ายๆเหรอแค่พูดว่า yo yo แค่นี้ก็เป็น
อันนี้ใครวะ
เฟิร์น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 
อ๋อ 017นะครับ เฟิร์น
สอนใจมึงให้กูได้แค่ส่วนของเสี้ยวประโยชน์กูคงไม่โปรดสัตว์อย่างดีที่กูไม่โกรธแต่ข้างกระโปรงมึงยังไม่โหลดสัตว์ให้ชื่อมึงนำนะกูก็คงไม่ถูกหลักไม่แปลกที่กูชนะเพราะมาตรฐานกูคงจะถูกหลัก
คือถ้าพวกผมพูดเดเคผิดอะไรกันก็ขออภัยด้วยนะครับ
อ่า
ยังไงก็แจ้งมาหลังไมค์ด้วย เรียกว่าน้องเฟิร์น apostrophe s แล้วกัน
อ่า
<laughs> น้องเฟิร์น apostrophe s เอาเดี๋ยว้
โอ
คนต่อไป
ขยับขยับนิดนึงขยับนิดนึง
คู่ที่สี่คู่ที่สี่ใช่ไหม
คู่ที่สี่ของเราในวันนี
คู่ที่สี่ห้มายเลข78สไตล์ G
ยา
สไตล์
จดบันทึกเรื่องราวที่มันเคยผ่านมา เรื่องร้ายและเรื่องดีมันมีผู้คนต้องจากลา กูเขียนมันลงด้วยปากการเรียบเรียงความคิดเป็นหลักการเพราะกูยังคงมีศรัทธาที่ฟ้าแม่งได้บัญญัติมา
จะ
สไตล์ G
พับกบพบกับสาว ในรายการ
สาม
ฟินิก
Next
ใครจะฟิกใครจะโฟกูไม่เคยจะสนใจระวังตัวเอาไว้ก็มาเจอกันนกไฟฟินิกซ์มึงจำไว้มันไม่มีวันตายถ้ามาเจอกับกูก็ไปฝึกก่อนไปมึงจะไฟหรืออะไรมึงก็ค่อยว่า
สาวสาวในรายการนะครับ คนเดียวใช่ปะ
มีคนเดียวมั้ง
น่าจะคนเดียวนั่นแหละ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
สาวสวยในรายการสาวที่สวยที่สุด
โอเค
ล้วงไข่กันแล้วครับ
คู่ที่ห้าคู่ที่ห้าใช่คู่ที่ห้าคู่ที่ห้า
เกิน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 
คู่ที่ห้าได้แก่หมายเลข113ไซโคไซโค
มึงไม่ต้องเพ้อถึงวงการกูเห็นมึงบดมันนมนานแล้วอะไรคือ Rap ที่ดีแล้วมีไหมรามที่คมใครแค่ Rap ไม่กี่ปีจะคิดว่ามึงนั้นทนทานแล้วใน
ไซโค
เจอกับคนนี้นะครับ
ไซโค
Daily New
อ๋อ
ได้เวลากูลงสนามแล้วกูก็พร้อมทะยานไปที่กูเดินบนเส้นขนานก็ไม่ได้หนักกระบาลใคร กูเป็นตัวกูเองไม่อยากไปเทียบประมาณใครผิดกับพวกที่เก่งแต่ปากสักอยากมีแรงบันดาล
มิวสิก
มาเฟียมิวสิก
ต่อไป
ล้วงไข่กันต่อ
คู่ที่เท่าไหร่คู่ที่
ที่ห้าหก
หกคู่ที่หกคู่ที่หก
คู่ที่หกคู่ที่หก
หมายเลข42 T-Ways
เพลง hiphop กูว่ากูฟังกันมาตั้งนานแล้วแต่พวก Rap ตามกระแสกูว่ากูรำคาญว่ามึงควรหาน้ำจากน้ำตกไม่ก็ลำธารสั้นลงตักใส่กระบวยและชะโงกดูกระบาล
T-Ways yeah เจอกับหมายเลข76 White Smoke White Smoke
อ๋อ
เริ่มต้นกูเป็นเด็กตั้งแต่เล็กโตมาไม่มีหลอกของดีสุขีหรือโอชา กูยังทำทุกนาทีให้มีค่าด้วยปลายปากกา อาจจะเหมือนราชสีห์ลามกูคมที่วาจา
คู่ที่7
ไปอย่างรวดเร็วนะครับ
คู่ที่สุริยา
อ่าฮะ
บอกตัวเองเป็นแรปเปอร์แต่ฟักยังไม่กระเซอะปีเมียมึงแลดเบอร์มาให้ตัวกูนั้นเตอะกระหายเลือดบนร่างกายและช่วยเอามันมาเลอะทีสมองมึงด้านตายรายการนี้เยอะ
ต้องเจอกับคนนี้ฟุกกี้สตูดิโอมาสเตอร์พี
เย้าแทรกทุกโสดประสาทตอนกูขับก่อนขยายความเปรียบ Rap มันโรคระบาดแล้วพอสักพักแล้วแม่งก็หายจากมีแต่ wannabe พวกมึงมัน Rap กันตามกระแสไอ้พวกกะลากินีกูเห็นแล้วแม่งขยะ
คู่ต่อไปเลยดีกว่าคู่ที่เท่าไหร่วะ
2 3 4 5 6 7คู่ที่8
คู่ที่8คู่ที่8หมายเลข129RGC หรือ RGZ เนี่ยแหละ RGC
จอมฉกาจและงานประจำคือฆ่าเชื่อจะเสือกเสอะมาปอละปักเพราะตอนเอาจริงกูบ้าเลือดจิตใจกูเย็นเยือกมันคมกระสุนที่ปลายปืนแล้วมึงอย่าคิดมันลอบกัดระวังพวกกูจะเอาคืน
โอเคเรียก RGC ดีกว่าเนาะเท่กว่านะนะ
เจอกับ105 UC
มาตอบกับแบบหยาบคายด้วยคำที่ชายถนัดปากมึงเขียนก่อนได้อย่างควายเลยมีไว้แค่ประดับฉากไอ้กากไม่เห็นจะเก่งสักข้อหนึ่งอ่ะก็ลามเข้ามาเป็นเข่งกูเลยเน้นด่าคนพ่อมึงพอโดนกูล่อขึ้น
ต่อไป หมายเลข 28 จิมมี่ฮาร์ด
กูไม่กล้าเข้าเพราะใจมันปอดแหกแหวกคำแสลงทำใจให้มึงตาแตกแตกแหกคำทำไก่ให้มันตาแหกแปลกคนนี้ตีมึงทำไมมันหัวแตกนี่กูมีมาก
จิมมี่ฮาร์ด
เจอกับหมายเลข 37 GS
สงครามมันยังไม่จบมึงยังไม่ต้องนับศพทหารนะกับรามที่มึงประสบตอนนี้มันจบที่เมืองสยามอายุ14วันนบีที่ไม่อยากปล่อยให้โลกอโลนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไงไอสัตว์มีแต่กระโปงตำโชคโชน
GS
GS GS
GS
GS
คู่ต่อไป
ขยับขยับนิดนึง
หมายเลข
ความกลมกล่อม
11นะครับ River Flow River Flow
กูพูดภาษาอังกฤษคำกูคิดง่ายชิปหายพลิกได้สบายฟิปจนโลกมึงสลายข้ามึงตายในคาบาไม่ใช่ราชาและมิลาวีกูจัดว่าเด็ดในลีลา
เจอกับ
เจอกับ 070 Free Day
ฟรีเดย์
ว่าไหนใครจะขวางกั้นหรือพแยกจากคำแบ่งชั้นแยกเทพแล้วก็แยกกากเป็นหนึ่งเดียวกันไหมไม่มีอะไรมาแทรกผ่านเล่งเป็นหนึ่งกับวีไม่มีอะไรมาแยกจากและยังมีหวังตอนนอนก็ยังมีฝันแม้ไม่เหลือใครแต่สุดท้ายก็ยังมีฉัน
วันว่างๆวันว่างๆไม่มีอะไรทำมา Rap กัน
นะครับ
คู่ต่อไป คู่ต่อไปหมายเลข 25 NK Mafia
โชว์ว่าตัวเองเก่งโชว์ว่าตัวเองกากลามมึงไม่ไหลอย่างกระลิงถือสากโชว์ว่าตัวเองโง่โชว์ว่ามึงแรปมั่วประกาศตัวเองเป็นแรปเปอร์ที่ทีมมึงแรปมั่วเห็นกับเขาแรปมึงก็แหกกันเข้ามา
ว้าว
Yeah, NK Mafia
เจอกับคนนี้ครับผม 088 ดีเลย
ลงมาด่าสัตว์กับสันดานที่ล่อแร่คงไม่ผ่านเข้ารอบเพราะว่ามึงโดนกูล่อแน่แค่ควายที่หลงคอมึงไม่ต้องมาหานาสันดานแม่งโคตรเหี้ยเพราะว่าแม่งชิงหมามาจำใส่กระบาลว่าชื่อกูคือดี
คู่ต่อไป อ่าฮะหมายเลข lucky number หมายเลข 13 นั่นก็คือป๋าเพชร EC
อัศนียบัตรพิฆารามและสังหารคำพูดไม่ติดปากมันหมดอายุและสังขารเอากระบี่มาเปิดกระบาลเดี๋ยวอีกไม่นานก็เชื่อดและเมื่อซาตานออกเสวนาเดี๋ยวกระบี่ของข้าได้ฟัน
Yeah
เจอกับ
อั
นนี้ ทหารเอกพระราม หนุมานยาว
ตอนเนี้ยกูไปแข่งที่ Show me what you got มึงอย่ามาเผลอสักวิเดียวเดี๋ยวไม่นานกูทำมึงน็อกอ่ะมึงอย่ามาแลบแบบติ๊กต็อกเดี๋ยวกูสวนกลับแบบฟิปฟอปทำติ๊กต็อกให้ไอ้ติ๊งตองเดี๋ยวก็ตกมามาให้กูตบแบบชิคน็อกอ่ะ
ไปหมายเลข 121 นะครับหมาดำ Black Dog
พวกมึงมันได้แค่ลอกสไตล์เอามาคายตามมึงเป็นแค่ชายน้อยแต่ว่ากูเป็นเหมือนชายกลางว่ามึงเหมือนกับสัตว์ป่าที่พวกกูล่าเหมือนนายพรานก็เพราะว่าพวกมึงแพ้กันมาตั้งแต่ที่เห็นว่ามีชื่อกูอยู่ในรายการ
Black Dog เจอกับ
อะไร 110 Monster
Show me what you got เขาให้มันแลบพีเซนได้อยากโชว์อยากเห็นแนะนำให้ Got Talent ไอเคมอนเตอร์มาจากให้มันด่ามันไม่ได้หวัง4,000แต่ประสบการณ์เป็นสำคัญ
Monster S ด้วยป่ะ
Monster S แปลว่า Monster หลายตัวแล้วก็มีอีกหลายตัว
อ๋อมึงคือมึงแบบ
S ตัวเดียวไม่พอต้อง
มึงแม่งสัตว์ประหลาดเยอะมากโอเค คนต่อไปหมายเลข130 130นั่นก็คือ Flowman Flowman
จับมึงลากคอไม่พอเดี๋ยวลากแขนถ้าเกิดมึงมีไม่มากแผนแสดงว่ามึงไม่มากพอและกูยังยืนอยู่หน้าไม่กูตีด้วยหน้าแขนจะจ้างกูอีก500,000กูก็ไม่ไว้หน้าใคร
Flowman เจอกับคนนี้ ตาเนม
แค่มาเมากับตาเนมหลับตาฝันดูว่ากูเคยทำอะไรบ้างพวกกูยืนแรปตั้งแต่12จับไมค์การไม่เคยถามใครว่าใช้อะไรทำเพลงบ้างเพราะกูเอาสมองและความคิดเป็นเกณฑ์สร้าง
คนต่อไปหมายเลข 51 นะครับ คนนี้ Alpha Zero
มึงมาเจอกับกูมา back to back รับประกันว่ามึงต้อง heart attack. As long as you don't fuck around, you don't get pimp slap. What is that sound you wondering? Click clack Alpha Zero.
เจอกับคนนี้ครับ หางแดง
ก่อนจะเอ่ยปากด่าใครให้มึงแปรงฟัน เนี่ยกูเหม็นปากคือความจริงแหมแสดงจัง ให้กูตบเด็กตอนนี้คงได้ครองแชมป์ต่อให้อีกกี่ปีมึงคงไม่ได้แม้แต่รองแชมป์
คนต่อไปคู่สุดท้ายใช่ไหมคู่สุดท้ายของเราเลข 48 หมายเลข 48 EM Sing
ให้มึงนับถอยหลังคง5 4 3 2 1มึงควรรีบถอยฝันหากยังคงใช้ปัญญาสมองอึ่งดึงสมองมาสองกึ่งแต่คำมันคล้องจองปลาหมอมันตายเพียงสองสิ่งไม่โดนมีก็คอนปอนคุย
Yeah EM Sing
กับ 45
มี Rap เป็นความฝันแต่มึงทำเพื่อสาวล้อมเขาถามสักพันครั้งเพื่อความเท่หรือความชอบ กูสร้างเป็นทางตรงแล้วก็คงไม่ทำเป็นทางอ้อมแต่รอบข้าง
MC อันเนี้ยอุลตร้ามาหรืออุลตร้าแมนไม่รู้อ่ะ
อุลตร้ามาเขียนอุลตร้ามาน่าจะแบบอาจจะเป็นอุลตร้าแมนมาอุลตร้าแมนมาแล้ว
<laughs> โอเค ไม่รู้นะเดี๋ยวยังไงก็ลองหลังไมค์มาแล้วกันนะครับถ้าถูกก็โอเคถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ มา
ครบแล้วครบแล้วนี่คือ
จบไปแล้วนะครับผม
คนที่ผ่านเข้ารอบของเราทั้งหมด
32 คน 16 คู่
ครับ ขอให้ทุกคนทำกันให้เต็มที่เนาะ ขอให้ทำกันให้เต็มที่แล้วก็ ขอ อย่าสละสิทธิ์กันนะ
<laughs>
คือแบบเราแบบไม่ชอบอะไรที่มันแบบแพ้บายมันดูไม่ตื่นเต้นเลย
เราตั้งใจกันทำเอ้ยเราตั้งใจทำกันเต็มที่นะครับเพลงนี้เราไม่ได้มาเล่นๆ
เออ เออ แบบอย่าลืมนะครับ Beat ความสะดวก แล้วก็ demo ไม่ต่ำกว่า1 นาทีครึ่ง
แต่ไม่กำหนดเวลาว่าจะยาวเท่าไหร่
โอเค แต่ไม่ต่ำกว่า
จะทำมา10 นาทีเลยก็ได้ไม่ว่านะครับ
ถ้ามึงไปกันนะ
<laughs> เต็มที่เลย
เต็มแล้วก็ตอนจบ track ให้พูดสปอนเซอร์ของเรา Cutie Secret ด้วยนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะ
อ่า
เรามีสปอนเซอร์หลายราย
ใช่เลย
อันแรกเลยต้องขอบคุณกรรมการทั้ง 3 ท่าน 1 คือ Fat Monkey MOE
อ่า
แล้วก็คนที่ 2 ต้องขอบคุณพี่กดคอบบ้าเคด้วยครับ
จากไทย Rap ทีวีนะครับ
จากไทยรัฐทีวีก็เป็นผู้ที่สนับสนุนเสื้อของไทยรัฐทีวี
อ่า
2 ตัวสำหรับผู้ชนะเลย แล้ว
อยากได้ก็ไฟกันเองนะครับ
ก็ อยากได้ไฟเลยครับ มีแค่ที่หนึ่งนะ คนที่ 3 ก็คือพี่ซอส YK
มาเฟียมิวสิก
YK จาก Mafia Music yeah แล้วก็
โหดครับโหด
สปอนเซอร์ที่พูดไปเมื่อกี้คือ Cutie Secret
อ่า
อ่าฮะ
อยากสวยอยากหล่อก็ต้องซื้อมาใช้กันนะครับ
ที่สนับสนุนเงินรางวัลเราด้วย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้ว ก็อีกคนนึงก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าขอให้
หายเร็ว
ขอให้น้องเขาหายเร็วๆ ที่เขาเกิดอุบัติเหตุนั่นคือน้องซิง424 เพิ่งเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ไปก็ขอให้น้องเขากลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติขอให้หายเร็วๆนะครับ
หายเร็วๆนะครับกลับมา Rap กันต่อ
กลับมา Rap กันต่อน้องคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งนะฮะก็ตอนแรกก็ช็อกเหมือนกันนะที่น้องเขาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
อ่า อืม ช่วงสงกรานต์ด้วย
ใช่ช่วงสงกรานต์ด้วย น้องเขาก็ สนับสนุนเราเยอะตั้งแต่เงิน
อืม
ตั้งแต่อัลบั้มของน้องเขา
อัลบั้มใช่
แล้วก็จะให้หมวกอีกให้
อ่า
หมวก bucket hat ของน้องเขาอีก
อ่า
เยอะแยะไปหมด
ขอบคุณจริงๆนะครับ
รายการนี้ ตอนนี้เราแจกไม่ไหวแล้ว
อ่า
ตอนนี้เราก็ไม่อยากจะแจกแล้ว
เดี๋ยวเรา
เราอยากเก็บไว้เอง
ใช่เดี๋ยวจะรอซีซั่นหน้าเผื่อใครอยากเป็นสปอนเซอร์อีกก็อันนี้มาได้นะครับติดต่อมาได้
<laughs> บ้าแล้ว
<laughs> เงินรางวัล
ติดต่อได้
อ่าเรา
เงินรางวัลเราไม่มุบมิบเงินรางวัลเราแจก
เราแจกอย่างเดียวนะครับ
อย่างเดียวเลยโอเค
โอเค
แล้วก็ขอให้ทุกคนทำกันให้เต็มที่ แล้วก็สู้ๆทุกคนนะครับ
Yeah yeah yeah
แล้วก็ขอโทษด้วยที่เราล่าช้ากันนะ
<laughs> โอเค
เราล่าช้ากันไปพอสมควร แต่ก็
เยอะเลย
<laughs> ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะครับ แล้วเจอกัน
<laughs> Yeah
bye bye show me what you
what you got.
Show me what you got.